สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยครับเชฟอ้นครัวไทยไกลบ้าน ชวนทำชวนชิม ชวนเที่ยว วันนี้ผมได้เนื้อเศษมาครับ จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนู กะทิข้นๆพริกแกง จัดจ้าน วันนี้จะพาเพื่อนๆไปทำเมนูนั้นก็คือ พะแนงเนื้อ ไปชมวิธีทำกันเลยครับผมไป
พริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบ เสร็จแล้วพักไว้ก่อนนะครับ ตามด้วยใบมะกรูดซอย เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนเช่นกันครับ เนื้อเศษหั่นเป็นชิ้นพอดีคำได้เลยนะครับ วัตถุดิบก็จะประมาณนี้นะครับผม ตั้งหม้อแล้วใส่หางกะทิลงไปนะครับสำหรับท่านที่ใช้กะทิสดส่วนผมใช้หัวกะทิผสมน้ำเปล่านะครับ นำเนื้อลงไปลวกในหางกะทิให้สุกเล็กน้อยนะครับผม เมื่อเนื้อสุกได้ที่แล้วตักพักไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนการแกงนะครับ ใส่หัวกะทิลงไปครับผม เคี่ยวกะทิให้แตกมันได้เลยนะครับ เมื่อกะทิแตกมันดีแล้ว ใส่พริกแกงพะแนงลงไปครับ ผัดให้พริกแกงหอมได้เลยนะครับผม เมื่อพริกแกงหอมได้ที่แล้วใส่เนื้อที่ลวกไว้ลงไปครับ ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยนะครับผม เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วปรุงรสได้เลยครับ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปครับผม ตามด้วยน้ำปลาได้เลยครับ สูตรเชฟอ้นคือไม่มีสูตรนะครับผมใส่ตามความชอบได้เลยครับ ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันให้น้ำตาลละลายเลยนะครับ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วชิมรสชาติได้เลยครับผม โอเคแล้วครับผมสำหรับผมก็รสชาติประมาณนี้ครับ ใส่ใบมะกรูดและพริกชี้ฟ้าที่หั่นไว้ลงไปเลยครับผม ผัดต่ออีกเล็กน้อยนะครับ ให้พริกและใบมะกรูดซอยสลดเล็กน้อย นี่ก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ ตักเสิร์ฟได้เลยครับผม สีสันสวยงามน่ารับประทานมากเลยครับ ขาดมะเขือพวง ถึงช่วงเวลาที่สำคัญแล้วครับ ก็คือเวลาการชิมนั่นเองครับผม ตักเนื้อแล้วก็ราดน้ำแกงลงไปสักนิดหน่อยครับผม น่ากินมากเลยครับ เต็มคำเลยครับผม เนื้อนุ่มกำลังดี ไม่เหนียวครับ กลมกล่อมครับ เยี่ยมเลยรสชาตินี้ อร่อยมากครับ อีกสักคำครับเพื่อความมั่นใจ เนื้อนุ่มดีครับผม ไม่เหนียว สูตรนี้เยี่ยมครับ ลองดูครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ